สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากทำบุญอาคารสำนักงานหลังทำการต่อเติมอาคารพร้อมรองรับสมาชิกใหม่กว่า 200-250 คน เหล่ากาชาดจังหวัดตากจัดงานรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2558 ชาวชุมชนจอกจอสามัคคีทำการย้ายที่ทำการใหม่อยู่บริเวณซอยไปรษณีย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะพบกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะแจ้งประชาชนชาวชุมชนจอกจอสามัคคีค่ะเรื่องการย้ายที่ทำการไปอยู่ใหม่บริเวณถนนซอยไปรษณีย์ถนนอินทรคีรีค่ะ ชาวชุมชนจอกจอสามัคคีโดยนายสำราญนามราชประธานชุมชนจอกจอสามัคคีนายเฉลิมผู้เฉลิมตระกูลหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนจอกจอสามัคคีนายวิชัยใจเหล็กที่ปรึกษาคณะกรรมการชุมชนร่วมกับชาวบ้านในชุมชนจอกจอเขตเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการย้ายที่ทำการจากเดิมที่เคยใช้อาคารที่ติดอยู่กับวัดสุนทรีกาวาสได้มีการย้ายที่ทำการไปอยู่ที่แห่งใหม่ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนหน้าที่ทำการไปรษณีย์สาขาแม่สอดชุมชนจอกจอสามัคคีที่นายสำราญนามราชเป็นประธานชุมชนจอกจอสามัคคีและนายเฉลิมผู้เฉลิมตระกูลเป็นหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนจอกจอสามัคคีคอยดูแลบริหารจัดการในชุมชนและได้มีการจัดกิจกรรมนันทนาการพร้อมจัดการประชุมผู้สูงอายุเป็นประจำทุกๆเดือนในทุกๆวันที่ 21 ของทุกเดือนจึงได้เรียนประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุในชุมชนจอกจอสามัคคีได้รับทราบและได้เดินทางมาร่วมกันประชุมผู้สูงอายุพร้อมรับการตรวจสุขภาพและร่วมทำกิจกรรมนันทนาการประจำเดือนโดยพร้อมเพรียงกันที่อาคารใหม่
ครับขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องในชุมชนจอกจอของเรานะครับ วันนี้ก็มี การย้าย ที่ทำการชุมชนใหม่ก็ที่ชุมชนเก่านะครับ เพื่อไป ประชุม ย้ายของไปประชุมที่ชุมชนใหม่นะครับ ตั้งอยู่ในซอยไปรษณีย์ นะครับ ประชุมผู้สูงอายุทุกวันที่ 21 ของเดือน นะครับ ก็ขอให้ผู้สูงอายุในชุมชน มาร่วมกันประชุมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สภาอุตสาหกรรมค่ะ จัดพิธีทำบุญสำนักงานหลังต่อเติม พร้อมรองรับสมาชิก 200-250 คนค่ะ ที่ห้องประชุมสภาอุตสาหกรรมชั้น 3 ชุมชนร่วมแรงเขตเทศบาลนครแม่สอด สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก จัดพิธีทำบุญอาคารสำนักงานสภาอุตสาหกรรม หลังจากที่มีการก่อสร้างต่อเติมอาคารทำเป็นที่ประชุมสำหรับรับรองสมาชิกในการเข้าร่วมการประชุม พิธีการเริ่มโดยนายสุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมการประกอบพิธีทางศาสนาโดยพระสงฆ์จำนวน 9 รูปหลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาจึงเป็นการมอบใบประกาศเกียรติบัตรขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของทางสภาอุตสาหกรรม จากนั้นนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากได้ทำการกล่าวรายงานความเป็นมาของการดำเนินงานในการปรับปรุงสำนักงานสภาอุตสาหกรรม หลังจากนั้นดร.สมจิต ลิ้มลือชา ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากจึงได้กล่าวให้โอวาท ในวันนี้ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้มอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี เข้าร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ด้วย สืบเนื่องจากทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก ได้มีการก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2539 โดยใช้อาคารเลขที่ 8/1-2 ซอยร่วมแรง ถนนอินทรคีรี อำเภอแม่สอด เป็นที่ทำการสำนักงานมาตลอดระยะเวลา 19 ปี อาคารหลังนี้ยังไม่ได้มีการปรับปรุงจึงดูทรุดโทรม และสถานที่ทำการประชุมไม่เพียงพอต่อจำนวนสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้น ทางคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมจึงได้มีมติเห็นพร้อมกันให้มีการปรับปรุงต่อเติมอาคาร เพื่อทำเป็นห้องประชุมรองรับการประชุมสมาชิก 200-250 คน เหล่ากาชาดจังหวัดตากค่ะ จัดงานรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2558 ค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ได้จัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2558 เปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของต่างๆ โดยนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนางกมลวรรณหัตถยตันติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก และสมาชิกเหล่ากาชาดเป็นผู้รับมอบเงินและสิ่งของจากส่วนราชการ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และผู้มีจิตอันเป็นกุศล ที่ร่วมบริจาคเพื่อหารายได้ ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดตากไว้ใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล สังคมสงเคราะห์ และบรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก ในยามที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อน และรับบริจาคสิ่งของสำหรับเป็นรางวัลพิเศษ ในการออกร้านมัจฉากาชาดในงานตากสินมหาราชานุสรณ์และเทิดพระเกียรติสามมหาราช ประจำปี 2558 และ 2559 ซึ่งได้รับทานน้ำใจจากทุกภาคส่วนทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดตาก หลั่งไหลร่วมสนับสนุน และเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมา ในพิธีเปิดห้างโรบินสันสาขาแม่สอด ทางกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดก็ได้เป็นตัวแทนรับมอบเงินสนับสนุน จากคณะผู้บริหารห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เพื่อที่จะมอบต่อให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดตากต่อไป ทั้งนี้งานตากสินมหาราชานุสรณ์และเทิดพระเกียรติสามมหาราช ประจำปี 2558 และ 2559 จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2558 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2559 ณ บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตากร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ จัดกิจกรรมนำสื่อมวลชนจัดสัมมนาโครงการประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ นางสาวพิจิตราทรงฤกษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์และนางระพีพรมีสะอาดประชาสัมพันธ์จังหวัดตากกรมประชาสัมพันธ์จัดโครงการประชาสัมพันธ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นณฟ้าใสหมอกสวยรีสอร์ทอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวน100คนประกอบด้วยสื่อมวลชนจากทุกแขนงและสมาชิกชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดตากเข้าร่วมสัมมนาโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการจัดสัมมนาในครั้งนี้เพื่อเผยแพร่พระราชประวัติพระมหากษัตริย์ไทยพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนอีกทั้งเพื่อรับรู้ตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงอุทิศตนและทรงงานอย่างต่อเนื่องเพื่อประชาชนและประเทศชาติผ่านเครือข่ายสื่อมวลชนในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดตากทุกแขนงโดยในช่วงเช้าเป็นการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินายลิลิตถนอมสิงห์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาและการดำเนินงานของชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดตากจากนั้นในช่วงบ่ายเดินทางศึกษาดูงานเรื่องพลังงานทดแทนและศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของนายพยัคฆ์จวนตรงที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จากการดำเนินงานในครั้งนี้ทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนมีความสำนึกและตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งในด้านการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร พระราชกรณียกิจ พระราชจริยวัตร พระมหากรุณาธิคุณ พร้อมนำข้อมูลในเรื่องราวดังกล่าว ที่ดีต่อปวงชนชาวไทยไปเผยแพร่ ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ อีกทั้งเพื่อให้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์อำเภอพบพระค่ะ จัดกิจกรรมเพิ่มเวลาเรียนน้อมนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง สร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียนค่ะ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านมอเกอร์ บ้านมอเกอร์ยาง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ ที่ได้รับโอนจากตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตากเมื่อปี 2550 โดยมีนางเพ็ญพลอย จิตตะ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนักเรียนจำนวนกว่า 246 คน บุคลากรทางการศึกษา 21 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงแปลงเกษตรเพื่อปฏิบัติงานเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการตามพระราชดำริ โดยมีการเลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา เลี้ยงสุกร และทำแปลงผักสวนครัว เพาะเห็ด และปลูกผลไม้ตามฤดูกาล ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการแบ่งกลุ่ม และลงตามฐานปฏิบัติงานจริง วันละ2 ครั้งในช่วงเช้า หลังจากเคารพธงชาติและช่วงเย็นก่อนเลิกเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำเป็นอาหารกลางวัน ส่งเสริมสุขภาพ ฝึกอาชีพให้กับเด็กนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมระบบสหกรณ์ ควบคุมโรคขาดสารอาหารในเด็ก ส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร นอกจากจะมีการลงแปลงเกษตร แล้วยังมีการฝึกอาชีพให้กับนักเรียนอาทิ กลุ่มบริการตัดผม กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองปากยอ ซึ่งนักเรียนเมื่อเรียนจบออกไปก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือนำความรู้ที่มีไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไปได้ รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ